Jujur sesu bilang kalau
มายเราคนกันเองไม่ต้องเกรงใจ ลุยเลยยังไงไม่ต้องคิดมากมา
พี่ชายครับ
ย
ครับ
มีรถซิ่งให้เช่าไหมครับ
มีรถซิ่งให้เช่าไหมเหรอมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
R02 อะไรเงี้ย
อุ้ย
ผมเหรอครับ
ตังค์เท่าไหร่ใช่
มีอยู่10,000 กว่าครับ
แล้วเช่าคิดว่าจะเช่าเท่าไหร่
ผมไม่เอาจริงนะ จุดมุ่งหมายผมคือจะเอาไปโก้สาวเฉยๆผมจะเอาไปจีบสาวอะนะ
อ๋อเอาหญิงเอารถไปจีบสาว
ก็คือจะเช่าแค่วันสองวันแค่นั้นแหละครับเท่าไหร่ล่ะครับ
เช่าวันสองวัน
ก็คือจะไปร้อง ผมจะไปร้องเพลงใจสั่งมาให้สาวฟังอะครับเอาตรงเลย
มันคง ไม่มีเช่าวันสองวันว่ามันมีให้แต่ให้ใช้เลยตรงนี้เข้าใจไหมปะ
เป็นวันๆไปอ่ะ
เออ
ตอนที่คุณอยู่อ่ะ
อ๋อ ผมจะไปร้องเพลงใจสั่งมาให้เขาฟังกันดีครับ
ผมให้เช่าได้นะ เอาว่าคันนี้คันดำ
โอ้โหแล้วผมล็อกไม่ได้ดิเดี๋ยวผมกลัวโดนขโมยอ่ะ
อืมงั้นจบไม่ต้องอะไป
เอองั้นผมเช่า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  เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เฮียว่าไง5 วันต่อพัน5,000ต่อวัน
แล้วแต่
เพราะเผื่อมันเผื่อไม่ได้มาคืนอ่ะถ้ามาคืนคือ
ไม่วันเดียวไม่ได้วันเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาจริงนะ
ต้องเป็นชั่วโมง
เมื่อเช้าผมรู้จักกับพี่บังนะ
ไม่ไม่ใช่เออ
แต่ว่า
ครับแล้ว
สัก4,000ได้ไหมอ่ะผมจะบอกอย่างนี้แหละ
คือไม่คือ5,000ใช่ไหม
อ่า
แล้วสมมติตอนกะหลัดต้องมาแบบว่าเก็บรถอะ ถ้าสมมติมาเก็บอะเอารถมาคืนอะ
อ่า ไม่ทัน ครับ
ไม่ถ้าเอารถมาคืนอะจะคืนเงินให้1,000
โอเคครับโอเคครับได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวผมเกิดวันเสร็จเท่าเลยครับ
โอเคไหม ประมาณนั้น อ่า
ผมขับไปโก้สาวกันผมจะนี่เดี๋ยวผมร้องใจสั่งมาให้พี่ฟังก่อนดีกว่า
อ๋อคนนี้ไอ้เฮียคนนี้ที่ไป
ครับ
สาวชื่ออะไรวะ
ขับกีตาร์จีบสาวอยู่ผมจำได้
ไอสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งม
ชื่ออะไร
ดู ดูเฮีย
า
ดูมันร้องผมปวดหูมากเลย
ไม่ผมชื่อฮอตครับผมชื่อฮอตครับเด็กพี่
มันร้อง
สาวชื่ออะไรสาวชื่อ
บังครับเด็กพี่บัง
ฮะ
อะไร
สาวผม ห้าโนรีห้าครับ โนรีห้าอีอี
ไอ้ฮอต มึงอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
ใคร
ห้ามึงมีกลิ่นนะเผื่อไม่รู้
อือหือก็แปลงนะแต่ข้างในเป็นแปลงแค่เฉยๆไอสิ่งที่ฉันทำลงไป
จะเช่าเปล่าจะเช่า
ใจสั่งมา
เช่าไหมเช่าก็ตังมา
เช่าครับเช่าครับ
เอาตังมา
ได้ครับได้ครับ
พี่โทนี่มีปิ่นโตเหลือไหมพี่ผมให้20,000
เรียกอะไร
ปิ่นโตนะพี่ขอปิ่นโตนะเปรียบปิ่นโตอะที่มัน
เปลี่ยนตัวให้ 20,000
ก่อนที่จะเป็น หมูกรอบก่อนหมูกรอบก่อนเนี่ยที่มันก่อนหน้านั้นอีกอะ
ทำไมอะทำไมถึงเอาปิ่นโตวะ
พอดี มีคนฝากผมไว้ดิพี่แล้วไอ้ถึงมันคนตัวแล้วเอาไปกินเลยดิ
อ๋อคือหาปิ่นโต
ใช่พี่
กี่อัน
หนึ่งอันพอ
หนึ่งอันเหรอเดี๋ยวพี่หาให้ไหมน่าเป็นของสำคัญมากพี่เข้าใจ
ที่สุดพี่20,000ผมให้20,000เลย
โอเคเดี๋ยวพี่หาให้โอเคไหม
ขอบคุณมากครับพี่
ครับได้ครับน้องชายไม่ต้องห่วงครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
บางมี
ฮัลโหลเฮีย
ครับ
พี่จะไปตอนไหนอ่ะ
ยังไม่ไปไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ช่วงดึกๆว่าจะยืมรถไปจกปูนหน่อย
อ่าไอ้เหี้ยแล้วมัน <laughs> ฟื้นช่อรถไป
ไม่ได้เออ ประเทศดับ
ไม่รอให้เขาเอามาคืนก่อนก็ได้
ไอ้อย่างงี้ว่ามันจะมาเอาอีก5,000ว่าหรือยังไง
เออคิดอยู่ยังไงดีวะ
<laughs>
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวคุยกันเรื่องกับปูนะ
โอเคครับผม
ครับ
โอเคเดี๋ยวเอามาขายให้ถุงละ200พอ
เก็บรถก่อนดีใช่ไหม โอ้โหสุดยอดไอ้เหี้ยพี่เลยชอบคนมึง
ครับ
ชื่ออะไรวะมันลำคอมันคุณยังเสียงคุณยังวะ
พี่แนทเป็น
<laughs> ไอ้เหี้ย
ปอดปะ
ใช่
เด็กปั้นผมเองเฮีย ไม่ห่วง
เด็กที่อยู่กับมิวนิกใช่ไหมเป็นลูกมิวนิกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ แต่ ไอเด็กตายแล้ว
อ๋อเด็กตายแล้ว
โดนกระทืบตาย
อ๋อ
ใช่ไปเรียน กับไอเนี้ยไก่น้อย
อ๋อ
ไปเรียนต่างประเทศโดนกระทืบตาย
เฮียครับ
ว่าไงวัยรุ่น บูวิลล่า
ไม่บอกนะว่าจีบติดเปล่าโอ้โหวัยรุ่นภูวิลล่าแรงนะถือว่าแรงนะ
ยาโฮใส่ชุดนอนได้เป็ดด้วย
ไม่บอกนะเฮียผม
พี่โทนี่พี่โทนี่
ครับ
ไม่บอกนะว่าติดหรือเปล่าอ่ะ
รู้จักพี่ที่ชื่อแวนปะ
มึงพูดอย่างงี้ไม่ติดแหละ
แวน
มึงพูดซะขนาดนี้ไม่ติด
ไม่ครับ ไม่เฮีย
อ๋อโนโน
ยังหาเขาไม่เจอเลยเนี่ยอันนี้เพื่อนผม
รอแม่ผมซะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเพื่อน
ผมขับหาเขาทั้งวันเลยเนี่ย
ลองไหมอ่ะปะ
เออ
มึงไม่มีเบอร์เหรอ
อ๋อ
ไม่มีเบอร์ดิเขาไม่ให้เบอร์ผมผมไปร้องเพลง
บอกเลย
ฮะวันนี้
มานี่พี่มานี่มานี่มานี่
ใจสั่งมาสองรอบ
อะไรนะ
เก็บรถก่อน
ถ้าคุณโอเคผมก็พร้อมจะ OC บอกเลยแม่งสุดจริง
น้องชายพี่เอง
ใช่เหรอ
เออ
เรียบร้อย
คิดมาก ไม่ได้คิดมากดิ
ครับ <laughs> ชวนดูหนังทุกวันเลยอ่ะ
พี่ชายครับคันสีขาวนี่คันใครครับพาไปส่งหลังโรงพยาบาลได้ไหมครับ
อะไรครับข้างไหนครับ
คันนี้คันสีขาวเนี่ยครับ
ไม่รู้ครับเขารถใครเหมือนกัน
ไปส่ง อ้าว ไปส่งหลังโรงพยาบาลได้ไหมครับ
ชื่อโนฮิล่า
เมอร์คีด้า
ผมไม่รู้ว่ารถใครเหมือนกันนะ
โนฮีอะไรโนฮิระ
ไม่เป็นไรครับ
โนฮีด้า
ขอเบอร์ไม่ให้สักทีเนี่ย
ไอ้ที่เขายิงมาพาไป
โอ้ให้พะแนง
ใจแข็งมาก
ตีเขาตีเขารู้ได้ไงว่ากู
ช่วยสิพะแนงไปช่วย
ไม่เอาไม่เอาพะแนงของนี้มันต้องจีบเองนะ
เดี๋ยวพะแนงเด้าเดี๋ยวพะแนงบอกในความดีของฮอน
เนี่ยเดี๋ยวยืมรถเฮียหลงไปโก้เขา ไม่โอ้โหไม่ต้องเล่าความดีแต่เขาเห็นเอง
ทำไมใส่ชุดนอนได้เป็ดด้วย
ใครไรเป็ด
ใส่ชุดนอนได้เป็ดภูวินด้า 7,500 หาร
อือหือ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 ไม่พะแนงหาร10
35 คน
คนก็พอนะ
หาร 35
35 นี่ไม่ไหวนะเต็มบ้านนะ
7,500หาร 35
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เอายาออกมายังอ่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋ออย่างนั้นตอบ ไม่มีอะไรพี่ไม่อยู่บ้านใช่ไหม ไม่มีอะไรแค่นี้ พี่อยู่กับใครอ่ะ
ทำไมกับเพื่อนให้นั่งรถอีแตน
กราบเฮียหลง
เกิน
อ๋อ
กราบเฮียหลง
เกินเกิน
โอเคครับพี่ไม่มีอะไรเออพี่แจ็ค
ไม่เฮีย ให้ผมโก้อะ
ไอจีดีพี่ยังมีปิ่นโตอยู่ปะวะ
ไม่ จริงผม
ไม่ถ้าเฮียช่วยให้เองสมหวังเรื่องความรักมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร
อืม มีเหรอ ใช่เดี๋ยวผมเอา
อ่ะกรรมเทพอ่ะเขาเรียกกรรมเทพอ่ะ
ปิ่นโตนะสีชมพู
เออ
มีใช่ไหม
เหมือนแบบนั้นหรือเปล่า
เฮียก็คือกรรมเทพข
เหมือนช่วย
เออเก็บไว้
องผมอ่ะ
เดี๋ยว
เหมือน
ไม่นะแต่
พี่เอา
ช่วยไง
เฮียเอาผมไป5,000นะเอาตรงนะ
แค่นี้ เออแค่ผมต้องใช้พี่ชายแค่นี้เก็บไว้อย่าเข้ามากินเด็ดขาดถ้าเข้ามา
เอ้า นี่ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาเรียก 10,000 แพงกว่านี้อีกนะ
โอเคแค่นี้ ไอ้เหี้ยเงิน
นี่ครับกับเฮียหลงครับ
ผมยาวมาแล้วเฮีย
ขอบคุณมากครับเฮียหลง
โอเค พอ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 เกินเกิน
ครับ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  ไอสิ่งที่ฉันทำลง แม่งเอ้ยเพลงแม่งติดหู
ว่าแล้วไปดองเพลง
อ่ะสมมุติว่าเขาได้ยินเพลงนี้แล้วเพลงต่อไปร้องเพลงอะไรอ่ะ
สาวหนีเลย
อ๋อก็จะบอกว่าโซนซานครับโซนซานต่อเลยของเสกโลโซครับ อันนั้นนะเฮียจะให้ร้องให้ฟังก่อนไหม
อ่ะออเดิร์ฟออเดิร์ฟมาดิ
แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าไม่ได้ร้องนานละ เพลงนี้ไม่ได้ร้องนานแล้ว ตึง ตึงดึงดึง ตึงเนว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  เนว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  เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ เออ yeah ตอบฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืนโอ้ เดิบตรงทาไหลเจียกนอนไม่ยอมตื่น เฮ้อเฮ้อ พอทุกค่ำคืนเจอเธอที่ใต้ฟ้าไกล โอ้โห ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมโล อ่ะครับพอแค่นี้ครับเดี๋ยวผมเก็บค่าลิขสิทธิ์นะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนแห้งเลยแห้งเลยเอาจริงเถอะ
เนี่ย
เฮียโทนี่ครับขอเบอร์เฮียไว้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เข้ามาเจอกัน
เพื่อขาย ปูนโอเคครับโอเคครับเฮีย